Bangkok gossip กระซิบ
เฮ้ยหงุดหงิดอาการเหมือนน้ำตาลจะตก <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับปาล์มและ Bangkok Gossip Gossip กระซิบตอนนี้ปาล์มอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์เพราะว่าวันนี้เนี่ยแมกโนเลียเขาจับมือกับเฮอร์ชี่จัดกิจกรรมให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมชิมไอศกรีมรสชาติใหม่แบบ exclusive กับพีพีและเก้าครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเติมความหวานกับคู่นี้ดีกว่าเผื่อว่าอาการน้ำตาลตกของผมเนี่ยมันจะดีขึ้นไปสัมภาษณ์กันครับ
ใครน้ำตาลตกละเชิญทางนี้เลยจ้าน้องเก้าน้องพีพีละพร้อมเติมความหวานให้เต็มพิกัด
งานนี้เป็นงานหวานๆและอยากจะทราบว่าทั้งคู่ใครเป็นสายหวาน lover
พี่เป็นหวาน lover
ผมคงเป็นแบบละมุนแล้วกันนะ
ละมุน
มี texture บ้าง
เป็นสายหวาน lover เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราทานของหวานเยอะขนาดไหน
หนูเป็นคนทานหวานหวานเบาๆ ไม่หวานหรอหนูก็เป็นคนทานหวานค่ะแต่อาจจะหวานน้อยหน่อย
แล้วหวานละมุนล่ะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกอะชอบความมี texture ฮะเวลาได้ทานหวานไปด้วยควบคู่กับมีอะไรในนั้นไปด้วยมันก็ทำให้แบบอีกประสบการณ์หนึ่ง
ทีนี้เก้ารู้ไหมว่าพีพีชอบทานของหวานอะไรห้ามมองตากันห้ามสบตากันเดี๋ยวส่งซิกเดี๋ยวส่งซิก
ช่วงก่อนก็อาจจะเป็นแบบกาแฟผสมช็อกโกแลตอะไรแบบนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบข้าวโอ๊ตผสมกล้วย
ถูกไหมคะ
ถูก
แล้วพีพีรู้ใจเก้าไหมคะว่าชอบของหวานอะไร
ยังไง
เขาทานหวานน้อยมีความละมุนแล้วก็เป็นคนที่รักสุขภาพอย่างวันนี้ก็คือทานขนมปัง
วันนี้เราทานขนมปังมาไหมครับ
ทานครับพกมาเป็นแถว
ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยน้ำตาลเราตกอาการนั้นมันเป็นยังไงคะ
โอ้โหผมพังกง
อาการ
ก็แท้กงฮะ
เป็นคน
อ๋อ มันก็รู้สึกไม่สดชื่นแต่พอได้เติมน้ำตาลเข้าไปมันก็จะแบบว่ารู้สึกกลับมามีชีวิตชีวา
น้ำตาลตกไปแล้วอยู่ๆของหวานมาวางตรงหน้าปุ๊บอาการจะเป็น
รีบเอามาเลยฮะรีบเอามาเลยฮะนี่ต้องให้คนนี้ครับ
หนูแล้ว
น้ำตาลตกเป็นยังไง
ถ้าน้ำตาลตก
แท้กง
ถ้าน้ำตาลตกหนูก็อาจจะนิ่งๆหน่อย
อย่าเพิ่งยุ่งกับหนู
ถ้าสมมติพี่เข้าใกล้หนูจะแบบขอคุกกี้
หนูขอคุกกี้แล้วพี่เอาคุกกี้มาให้ปุ๊บจากน้ำตาลตกจะกลายเป็น เดี๋ยวพี่ได้ข่าวมาว่าเราทั้งสองคนเนี่ยไปเดินพรมแดงที่เทศกาลหนังเมืองคานมาด้วยคุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมครับช่วงหน้าเจอกันครับ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
โพสเปล่งประกายออร่าบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานได้สง่ามากน้องเก้าน้องพีพี
ทุกคนก็ได้เห็นชุดกันไปหมดแล้วมีการเตรียมตัวไงบ้างครับ
เราวางแผนกัน เยอะมากๆค่ะรวมถึงเรื่องเสื้อผ้าก็สำคัญว่าเราจะต้องเตรียมไปทั้งหมดกี่ชุดเขาเป็นธีมแบบไหนก็คือหลากหลายสิ่งมาก
เป็นการทำการบ้านระหว่างทีมทั้งบ้านผมแล้วก็บ้านน้องพีพีเขาก็จะมาแชร์กันว่าเราจะขายรูปแบบไหนเราอยากจะเล่าเรื่องยังไงเพราะว่ามันจะมีหลายชุดมากๆไม่ว่าจะเป็นชุดเดินพรมแดงแล้วก็ชุด after party อะไรอย่างนี้ด้วยก็คงเป็น
แล้วตอนที่เราไปเดินพรมแดงเรามีอะไรเตรียมไปเสิร์ฟให้ช่างภาพที่นู่นบ้างครับแบบว่าเห็นเราจะต้องสาดกล้องมาที่เรา
inner ของเราเองความเป็นตัวของตัวเองผสมผสานกับศิลปะการแต่งตัว
เรา
เดินไปด้วยความมั่นใจแล้วก็ความเป็นตัวของเราสองคนเนี่ยแหละค่ะพี่ว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ที่ดีที่สุด
สมมติกล้องหันมาที่เรา 1 2 3 สุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากผลงานหน่อยครับ
ฝากผลงานด้วยนะคะ ก็จะมีละครเรื่องแสนรัก แล้วก็มีภาพยนตร์เขาชุมทองคะนองชุมโจรค่ะ
สำหรับผมนะครับละครก็จะมีสิ้นแสงตะวัน
และสุดท้ายครับจะมีผลงานคู่กันอีกเมื่อไหร่ครับ
ต้องฝากแฟนๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยค่ะ แต่แน่นอนว่าเร็วๆนี้ก็จะมีอีเวนต์มาเรื่อยๆค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ